เอาละมาวันนี้เราก็อยู่ใน map ของ AnimeDefenders นะครับผมนะก็ในแบบเดียว <laughs> คนเล่นอย่างเยอะเล่นกัน200,000 กว่าคนแบบโอ้โหก็ในเกมเนี้ยผมเคยเล่นในไลฟ์นะครับผมนะในช่วงที่คุยกับคนดูนะครับก็ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบที่อยู่ข้างหลังผมมาเห็นปะคงไม่เห็นหรอกพอดีว่าตัวโมเดลกล้วยบัง <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวของอีกิทนะครับผมนะก็ไอตัวเนี้ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นตัว meta ใหม่นะครับผมที่ผมรู้สึกว่า น่าจะแบบราคาโคตรดีแต่ว่ารหัสนี้ไม่ใช่รหัสผมนะดูชื่อดิ <laughs> นี่คือรหัสของไอดอนนะครับผมก็คือรหัสของเพื่อนผมเองนะครับผมนะคือมันแบบว่าเหตุการณ์คือเพราะผมมีหลายแสนเพชรไงแล้วทีเนี้ยมันก็แบบขอซื้อหน่อยก็ขายไปให้มันนะครับผมแล้วมันก็เสือกสุ่มได้อีกิทแบบโอ้ my god มันทำได้ยังไงวะขนาดตู้ธรรมดา secret ก็ว่ายากแล้วแต่นี่คือแบบมันได้อีกิทในตู้ limited เลยนะเว้ยคือมันสามารถหาได้จากตู้นี้เลยอะเนี่ยเห็นปะ อยู่ในตู้ limited อันเนี้ยราคามันก็เนี่ยสุ่มอยู่ที่ประมาณ400ลืมบอกไอ้400ที่เห็นนั่นก็คือมันเติม VIP นะครับผมถ้าไม่ได้เติม VIP มันจะเป็น500นะครับแต่ว่าพอดีเติม VIP มันเลยลดเหลือ400นะครับเหมือนลดประมาณ10หรือ 20% นี่แหละจำไม่ค่อยได้นะแต่ก็คือมันลดมานะครับผมก็เนี่ยจะอยู่เห็นว่าอยู่ตรงด้านหลังคาตาคุริเงามืดๆที่มันสุ่มได้อะ secret โอกาสออกคือไม่มีบอกนะครับผมโอ้ เซลมันโคตรมาหาดูเลยเนี่ยไอดอเนี่ย <laughs> แล้วมันก็แบบผมเห็นมันได้มาก็เลยแบบเอ้ยขอลองเอามารีวิวหน่อยดิเพื่อนแต่ว่าผมไม่ได้เอามา EVO นะครับผมด้วยความที่มันเป็นรหัสของเพื่อนนะ คือมันจะโดยตอนนี้คือ stat มันค่อนข้างที่จะโง่นะครับหรือว่าค่อนข้างที่จะกากมากนะครับผม stat ตอนนี้ก็คือ stat มันเป็น rank E อ่ะคืออย่างน้อยมันต้องแบบ A หรือ S อ่ะแต่คือตอนนี้มันแบบยังไม่มี reroll มันยังไม่ได้ทำนะครับก็เลยยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องมา EVO นะครับผมนะหากใครจะ EVO อีกิสนะครับผมนะก็สามารถ EVO ได้นะครับผมนี่บอกเลยว่ามันจะต้องใช้ลูกไฟเอ้ยไม่ใช่ตัวฟิเลดี <laughs> อีกิสนะผมต้องใช้ลูกไฟแบบนี้นะใช้1อันนะครับผมก็คือจะเป็นลูกไฟตัวนี้นะครับ นี่ตัววิธีการ craft ก็ตามนี้เลยอ่ะนี่ไงซึ่งไอดอนแบบของหมดไงพูดถึงอีกิสไปแล้วอ่ะก็คือเดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึงก็คือในเรื่องของ raid อ่ะตอนนี้ก็มี raid มานะครับผมก็คือจะเป็น raid ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ raid ลงดันนะครับผมตอนนี้จะปิดอีก8นาทีว่ะแต่ว่าเนี่ยคือถ้าเราลง raid ตาหนึ่งอ่ะมันจะได้ประมาณ 30-50 เพชรมั้งถ้าเราผ่านนะครับผมก็คือเราอ่ะสามารถเอาของอ่ะมาแลกในส่วนของตรงนี้ได้นะครับผมนะอีก2อย่างนี่คือทีเด็ดเลยก็คือหมีนี่คือแบบโอ้โหเราต้องฟาร์มไม่ถึง 2,000 แต่ 2,000 เนี้ยที่เห็นอยู่นะตอนนี้คือมันสามารถลดราคาได้เหมือนกับไอตัวโซ่หรือว่าไอตัวคริสตัลนะครับผมก็คือว่ารอมันรีแบบว่าเป็นรอบๆนะครับผมอย่างเช่นเดี๋ยวอีก7นาทีคือ shop มันจะปิดใช่ปะแล้วพอผ่านไปอีก1ชั่วโมงเพื่อที่มันจะแบบว่าเปิด raid อีกรอบนึงอะ shop มันก็จะรีนะครับผมพอมันรีเนี่ยก็คือว่าเราต้องมารอลุ้นว่าราคาที่มันจะลดอ่ะมันจะลดของชิ้นไหนอย่างเช่นไอตอนนี้หมีตอนนี้คือมันยังไม่ลดแต่ที่ตอนนี้ที่มันลดมากที่สุดเลยก็คือไอเนี่ยไอถุงมือหมีเห็นปะราคาตอนแรกมันเท่าไหร่อ่ะมัน1,100อ่ะมันลดมา300เหลือประมาณ710อ่ะลดมาประมาณ300นะครับผม ก็คือมันจะสุ่มเป็นรอบๆไปนะผมในการที่เปิด raid shop นะครับผมนะส่วนวิธีการได้แต้มก็เนี่ยลง raid ไปเลยนะครับผมวิธีการลง raid ก็คือจะเสีย 3,000 โกนะครับผมนะซึ่งไม่ใช่รหัสผมผมจะไม่ลงเล่นนะครับมันนี่คือรหัสเพื่อนนะ <laughs> ถ้าเป็นรหัสกูนี่กูลงเลยนี่เป็นรหัสเพื่อนนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับผมเรื่อง raid นะครับก็สามารถไปเอาแต้มคริสตัลในการแลกได้นั่นเองนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวของอีกริสกันดีกว่านะครับผมนะมาเรามาเริ่มกันดีกว่าโอ้แต่ค่าเรียกเท่าไหร่อ่ะโอ้ ต้องฟาร์มก่อนว่ะ2,250เลยนะค่าเรียกมันอะทำ reroll ทำ buff ดีๆนี่คือแม่งโคตรเก่ง
Yes, sir.
มาเราได้เวลาเรียกอีกิสมาแล้วมาเลยอุ้ยท่าแรกเหมือนเป็นการยกดาบขึ้นแล้วก็มีเอฟเฟกต์ไฟมา ท่าแรก สุดยอดเลยลูกเพ่อ๋อถ้าอัปเกรดขั้นที่2นี่ไม่มันจะไม่มี skill เพิ่มนะจะเป็นการเพิ่ม damage นะครับผมแล้วก็ลดระยะเวลาการโจมตีลงนะเหลือ 4.2 แล้วก็เพิ่มระยะวงกว้างว่ะ อัพเลยปะถือว่าตีไวขึ้นแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นนะถ้าเป็นการอัปเกรดขั้นที่3นะก็ผมเหมือนจะมี skill เพิ่มเข้ามานะผมชื่อว่าอะไรอะ Success Volt เหรอวะเหมือนเป็นการปล่อยพลังงานเหรอผมไม่ชัวร์แฮะเพราะว่ามันได้มาผมก็หยิบมารีวิวเลยดิ <laughs> ไม่อยากรบกวนรหัสมันนานนะผมมันเป็นรหัสเพื่อนนะครับเดี๋ยวมันก็เอามาเล่นต่อไหนดูนี่เป็นยังไง อุ้ย เป็นลูกอุกกาบาตเหรอหรือเป็นลูกพลังงานปะ เชี่ยเทชาจริง คนไม่มีอย่างผมนี่คือแบบน่าจะนั่งมองดูคนที่มีอะดิ คือตัวมันอยู่ตรงหน้านะแต่นี่มันไม่ใช่รหัสกูดิมันเป็นรหัสมันรหัสเพื่อนผมนั่นเอง <laughs> เศร้าเลยเกอต่อไปถ้าเราจะอัปเกรดเป็นขั้นที่4ของอีกิสเนี่ย อ๋อคือจะเป็นการเพิ่ม damage ใช่ไหมเพิ่ม damage มากขึ้น แล้วก็ระยะ cooldown เท่าเดิมแต่ว่าจะเพิ่มเรื่องของวงระยะว่ะดูดิ เอ้ยก็ได้อยู่แต่ถ้าเราอัพขั้นต่อไปนี่มี buff มาด้วยปะ มันชื่อว่าอะไรอะโซเซตอะไรวะ <laughs> อ่านว่าอะไรวะ Success Flame เหรอเป็นไฟเหรอวะ แต่ว่ารู้สึกมันจะเป็นแบบ skill ไฟปะของอีกิสเนี่ยในการอัปเกรดขั้นที่5นะครับผมนะไหนกูลองอัพดิ หลังจากปล่อยพลังงานลูกดำมาสักพักแล้วไหนกูลองอัพหน่อยดิเป็นยังไงวะเท่เกินไปพี่นี่ขนาดจะไม่อีโวเนี่ยแบบเป็นแบบปกติอ่ะ <laughs> เหมือนถ้าอีโวเหมือนจะมีเหมือนว่ามันจะโหดกว่านี้นะผมแล้วก็เห็นบอกว่ามันจะมี skill พิเศษบ้างนี้ผมไม่ชัวร์แฮะแต่ถ้าอัปเกรดขั้นที่6ก็คือมีอะไรอ๋อเพิ่มแค่ damage แล้วก็ลด cooldown มา 0.4 วิโอ้แต่ว่าจะเพิ่มวงหวานหน่อยดูดิ ก็คือไกลขึ้นแล้วก็ตีไวขึ้นนะครับผมสำหรับอีกิสในการอัปเกรดขั้นต่อไป โอ้ใช้ได้ใช้ได้ คือผมไม่รู้ว่า channel อื่นเขาเล่นรีวิวยังไงวะ กูก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> เพราะกูเล่นตอนช่วงนี้ผมติดของ Anime Defender บ่อยนะครับผมด้วยความที่ผมนะชอบเล่นแนว Tower Defense อยู่แล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูในการอัปเกรดในขั้นที่7กันดีกว่านะครับผมนะสำหรับตัวของ Aegis นะครับผมเหมือนจะมี skill เพิ่มเข้ามาวันหนึ่ง skill อ่ะไหนเอาเลย ไหนดูได้เป็นไง skill ใหม่มัน เฮ้ยคุณเมื่อนี้กดไม่ทัน sorry เอาใหม่ดิต้องกดลูกตาใช่ไหม อ้าวเมื่อกี้กูออกอันนี้เนี่ยมาเป็นการก้ม ฮะมีแค่นี้เหรอพี่ คือเหมือนกับก้มแค่นี้เหรอ ก้มแล้วปล่อยพลัง อ๋อ <laughs> กูไม่อิน กูไม่ชินฮะ เออ เมื่อกี้แบบมาอย่างเท่แบบพลังแบบ อันนี้ปึ๊กเดียวหายไปเลยอ่ะ เหมือนแบบดีดนิ้วแล้วหายไปเลยว่ะ เออ อัปเกรดขั้นที่7มีอะไร ไม่มีอะไรมาก ก็คือเพิ่ม damage อะไรโอเคปกติ ขั้นที่8อ่ะ โอ้ย มีเพิ่มมาวัน1 skill อัพ10,000อุ้ย ตีแบบวงอย่างนี้เลยเหรอ แต่มันตีนานอยู่นะ cooldown 12 วิแล้วตีมันตียังไงวะ โอ้เป็นการระเบิดพลัง โอ้โห ว่าแล้วทำไมมันถึงโหด อ๋อ คือแบบ โอ้โห มึงตีอย่างนี้เลยนะ ถ้ามันยืนตรงกลางคือมึงตีรอบวงเลยอะสุดเกินพี่แล้ววงโคตรกว้าง โอ้โห สุดจริงว่ะอีกิทจริง ก็มีเท่านี้แล้วกันนะ อ้าว อัพเต็มแล้วเหรอเนี่ย สงสัยต้อง EVO ก่อนนะครับผมนะ เพราะว่าเหมือนถ้าเรา EVO ของอีกิทไปอ่ะ มันจะมี skill เขาเรียกว่า มันจะมี skill ให้กดนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของอีกิทนะ แต่ว่านี้ผมเหมือนจะยังไม่ได้ EVO นะครับผม มันเลยไม่มี skill ให้กดนะครับ ก็โอเคผมในคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนั้นในสำหรับ map ของ AnimeDefenders นะครับผมแล้วก็ผมก็เล่นแบบนี้อยู่นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเล่นแบบนี้ที่ค่อนข้างที่จะช่วงนี้จะไม่ค่อยได้แตะ map อื่นเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ไงถ้าใครที่ชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมนะ เป็นไม่กี่ครั้งที่กูจะมารีวิว map นะ Tower Defense นะเนี่ยจริง ล่าสุดก็ Skibidi Toilet Tower Defense ไป <laughs> อันนี้ก็มา AnimeDefenders เออ แต่ก็ชอบครับผม ผมชอบอยู่แล้วเล่นแบบแนวอย่างนี้นะครับผมนะ เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันนะครับผมนะ ส่วนใน EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย